ประสบการณ์ถูกสลาก 10 ใบนะฮะเป็นเลขหน้านะฮะ10 ใบบนกระเป๋าตังค์แอปกระเป๋าตังค์เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะโอมตื่นรู้ครับ คือผมเองเนี่ยปกติเวลาซื้อสลากเนี่ยก็จะซื้อในแอปเป๋าตังค์แล้วก็ใบละ 80นะครับใบ 80 เนี่ยเราสามารถ search เลขได้นะครับอย่างเลขที่ผมซื้อไปเนี่ยก็คือ 681050นะครับ681050เนี่ย เรา search เลขนี้ก่อนแล้วมันจะขึ้นมาเลย อาจจะมี 10 20 ใบ 30 ใบก็แล้วแต่ ผมเนี่ยรับ 10 ใบ 10 ใบก็ใบละ 80นะครับก็ซื้อเอาไว้เพราะ 681เนี่ยเราได้มาจากการฝันเนาะเพราะเราฝึกเรื่องของการใช้พลังงานนะครับเรื่องของการดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ฝึกอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วเราก็ได้เลขนี้มาแบบ 6 ตัวนะเขาก็มาบอก 6 ตัวเลย 681050 แล้วก็ พองวดนี้ปรากฏว่าเฮ้ยมันถูกเลขหน้านะครับ1ใบเนี่ยมันก็แบบ4,000 10 ใบก็อยู่ที่ 40,000นะครับ10 ใบก็อยู่ที่ 40,000 ทีนี้ประสบการณ์ก็คือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าถูกแล้วมันจะต้องขึ้นเงินยังไงนะครับปรากฏว่าพอไปขึ้นเงินจริงๆมันง่ายมากนะครับสำหรับในกระเป๋าในแอปเป๋าตังค์ที่เราไปซื้อที่เป็นสลากของรัฐบาล 80 บาทเนี่ยนะครับพอเรากดขึ้นเงินปุ๊บนะครับไม่เกิน 2 ชั่วโมงที่จริงไม่เกินหรอกไม่เกิน 10 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับมันจะคิดเงินให้เราเลยแต่ละใบเลยใบหนึ่งก็ปกติ 4,000 ใช่ไหมฮะมันจะหัก 1.5 หรือเปล่า มันจะเหลือ 3,940 บาท แล้วมันก็จะโอนมาทีละใบ เราสามารถให้มันโอนเข้ามาใน G Wallet ก็ได้ หรือจะโอนเข้ามาที่กรุงไทยก็ได้นะผมเลือกกรุงไทย ปรากฏว่า 10 ใบมันก็ต้องโอน 10 ครั้ง ครั้งละ 3,940 มันก็โอนเข้ามาเรื่อยๆเลย เฮ้ยมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบง่ายดีเหมือนกันนะ เพราะเมื่อก่อนเดี๋ยวเวลาเราถูกเนี่ย เราต้องไปธนาคารนะถ้าเกิดไม่ใช่รางวัลที่1นะรางวัลย่อยๆอะไรเนี่ยไปธนาคารธนาคารก็โอ้โหคุณก็รู้อยู่นะออกไปก็เสียเวลา แต่ตอนเนี้ยที่แอปเป๋าตังเองนี่เป็นไง เฮ้ยมันดีมากเลยเพราะว่าพอถูกปุ๊บพอเรากดขึ้นเงินปุ๊บนะไม่เกิน 10 นาที ได้เงินครบถ้วนเลย คือจริงๆเขาบอกว่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะเขาบอกไม่เกิน 2 ชั่วโมงแต่ผมลองกดดูเฮ้ยมันไม่เกิน 10 นาที มาทีละยอดเลย 3940 3940 จนครบ 10 ยอดก็คือ 39,400 บาท ค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ 1.5 นะครับคงเป็นอะไรที่ครั้งแรกที่ถูกผ่านไอ้พวกดิจิตอลพวกนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยคือเราอาจจะซื้อเป็นใบเนาะแต่คุณก็รู้อยู่แล้วไปซื้อเป็นใบเนี่ยใบ 80มันแทบจะไม่มีแล้วนะฮะแต่พอมาซื้อที่นี่มีความรู้สึกว่าดีจังเลย พอถูกแล้วมันก็ง่ายดีเหมือนกันแต่ง่ายกว่าการที่คุณจะเอาใบจริงๆเนี่ยไปขึ้นเงินด้วยซ้ำไปนะโอเค อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์เนี้ยมันน่าสนุกดีมันตื่นเต้นด้วยที่สำคัญคือมันได้เงินเร็วอะนะดีมากๆเลยนะฮะทีนี้หลายคนอาจจะกระซิบถามเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับว่าเฮ้ยเราจะดึงเลขเหล่านี้มาได้อย่างไรนะครับคือเลขเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่ฝึกเรื่องของพลังดึงดูดนะครับหรือฝึกเรื่องของพลังของความสุขนะมันต้องมีความสุขนะอย่างแต่ว่าทุกคนต้องติดตามคลิปอื่นๆด้วยเพราะผมมีหลายๆคลิปที่พูดเอาไว้นะครับพอคืนหนึ่งเนี่ยเราจะได้เลขนี้มาแล้วตอนที่ได้มาเราได้มา 6 ตัวเลย ก็คือ 681050นะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็โดนนะแล้ววันที่ออกเนี่ยอยากจะบอกเคล็ดลับนะครับทุกคนวันที่ออกเนี่ยคุณอย่าไปเครียดนะคุณต้องเปิดใจคุณต้องเบิกบานคุณต้องมีความสุขคุณต้อง happy นะครับและที่สำคัญนะครับเวลาคุณได้เลขอะไรมาแล้วนะคุณต้องมั่นใจครับว่าคุณต้องได้ คุณต้องโชคดีนะไม่ใช่ต้องโชคดีอ่ะคุณต้องบอกว่าฉันโชคดีโชคดีแน่นอนเนี่ยมันต้องคิดแบบนั้นถ้าคิดในเชิงลบโอ้มันจะถูกหรือเปล่ามันจะดีไหมมันโอ้มันจะได้ถ้ามีเชิงลบเนี่ยไม่ได้แน่นอนต้องเป็นเชิงบวกเท่านั้นนะเอาลองติดตามเคล็ดลับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอออกมาอาจจะมีคลิปออกมา เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการได้ตัวเลขมาหรือว่าวิธีการนะครับที่จะได้ใช้พลังเชิงบวกเหล่านี้นะฮะได้สิ่งเหล่านี้มาติดตามนะฮะโอมตื่นรู้ครับ